หนูให้หนูแล้ว โถ
เนี่ยสมุนไพรเนี่ย
โลก
หรอ
ให้คนนี้
ไม่พี่จะกินด้วยนะ
นี่
กูดูรีวิวไว้
นี่เราตาม
หรอ
นี่เราดู ฮ่าฮ่าฮ่า
พี่เขาไปสอบถามเขามาแล้วเหรอ
รีวิว รีวิวเยอะมาก
แล้วพี่เข้าไปดูแต่หน้าเฟซ
รีวิวคนที่เป็นอ้วนแล้วหายเยอะ
หรอ ไหนลองดู ยี่ห้ออะไร
เด็กอะไรเนี่ย เด็กอะไรเนี่ยขี่จักรยานแล้วก็กินนมคาบนมขวดนมอะไรเนี่ยโอ้ยเด็กชายอะไรครับ
เอาโทรศัพท์ไปไหนอะ เอ้า พี่เอาโทรศัพท์พี่ไปไหนอะ
เด็กชาย
ชากรรามิน
เดี๋ยวน้องเก้าเดี๋ยว
โอ้เด็กชายน้องก้าวเหรอครับโอ้ แล้วนี่เด็กหญิงอะไรคะ
ไหนอะ
เด็กน้องเก้าแล้วรักคะแนน
โทรศัพท์อะ
นี่นะ
น้อง
เด็กหญิงนิชาลุโรจนานนท์โอ้โห
อะไรนี่ไง บ่ายโมง
เดี๋ยวนี้เป็นซุปเปอร์แมนเหรอครับแต่งเกงในตัวเดียวน่ะ
ฮะ
หืม
อะไร
ซุปเปอร์แมนเหรอคะ
ไปชูเจ้าแม่
โอ้โหหนูขี่จักรยานด้วยกินขวดนมด้วยอะไรเนี่ยเด็กอะไรเนี่ย มันมีด้วยเหรอเด็กแบบเนี้ย
ไหนวะไม่เห็นมี
ใครเขาไม่กินนมกันแล้วมั้งขี่จักรยานเนี่ย
ที่เข้าไปส่องเฟซมา
อีกกินน้ำไม่กินนมหรอก กับ
เออ
ข้าวกินผักเป็นน้ำไม่กินนม
ใครชื่อปากกาเฟซ
ได้เลย
อืม
เป็นน้องก็อยู่
เนี่ยเหรอนิวคีนเนี่ยเหรอ
อืม
ทำอะไรเอโอจักแก่
อ๋อ
อ๋อ
เออเนี่ยที่หนูถามอยู่